พี่น้องที่รักครับ ในยามที่เราต้องเจอปัญหาใหญ่ในชีวิต เช่น หนี้สินที่เพิ่มขึ้น รายได้ที่ไม่เพียงพอ หรือชีวิตที่ดูเหมือนติดอยู่ในทางตัน เรามักจะถามตัวเองว่า เมื่อไหร่ปัญหานี้จะจบลง แต่ในศาสนาอิสลามมีคำตอบที่ชัดเจน นั่นคือ อัสซอบร อัสซอบรู ความอดทน อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้เราจะพูดถึงว่าทำไมความอดทนถึงเป็นกุญแจสำคัญที่ไขไปสู่ทางออกของทุกปัญหา และเพราะอะไรคนที่อดทนจะได้รับชัยชนะเสมอ อัลลอฮ์ตรัสว่า แท้จริงอัลลอฮ์ทรงอยู่กับบรรดาผู้ที่อดทน อัลบากเราะห์ 2153 ต่อไปนี้คือ 5 เหตุผลสำคัญ พร้อมคำอธิบายว่าทำไมความอดทนคือกุญแจสู่ความสำเร็จทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ 1. ความอดทนทำให้หัวใจมั่นคง แม้เจอพายุชีวิตที่หนักหน่วง ชีวิตของมนุษย์เต็มไปด้วยปัญหา บางครั้งเหมือนเราถูกพายุพัดกระหน่ำ ทั้งหนี้สิน การเงินไม่เพียงพอ และความกดดันจากครอบครัวหรือสังคม แต่เมื่อหัวใจมีความอดทน เขาจะไม่ล้มลงง่ายๆ เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นบททดสอบจากอัลลอฮ์ อัลกุรอานกล่าวว่า และจงขอความช่วยเหลือด้วยความอดทนและการละหมาด และแท้จริงมันเป็นสิ่งใหญ่ นอกจากสำหรับบรรดาผู้ที่มีความนอบน้อมถ่อมตน อัลบักเราะห์ 245 นั่นหมายความว่า ความอดทนคือเสาที่ค้ำจุนหัวใจ ไม่ให้ล้มพลังทลาย แม้พายุแห่งปัญหาจะรุนแรงเพียงใด 2. ความอดทนคือการควบคุมอารมณ์ ไม่ใช่การยอมแพ้ หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าความอดทนคือการทนอยู่เฉยๆ แต่จริงๆ แล้ว ความอดทนคือการควบคุมตัวเองให้ไม่พูด ไม่ทำสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงกริ้ว แม้จะรู้สึกเจ็บปวดหรือโกรธก็ตาม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า แท้จริงความอดทนคือการอดกลั้นตั้งแต่แรกที่เคราะห์ร้ายประสบ บันทึกโดยบุคอรีและมุสลิม นี่แสดงว่าความอดทนแท้จริงเกิดขึ้นทันทีที่ปัญหาเกิด ไม่ใช่การยอมจำนน แต่คือการเลือกยืนหยัดอย่างสงบ มีศรัทธาและมีความหวังต่อพระเจ้า 3. ความอดทนเป็นสะพานเชื่อมไปสู่ความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ ทุกการทดสอบย่อมมีจุดจบ ไม่มีปัญหาใดคงอยู่ตลอดไป อัลลอฮ์ตรัสว่า แท้จริงหลังจากความยากลำบากก็จะมีความง่าย อัชชะ 96 เมื่อเรายืนหยัดด้วยความอดทน ความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์จะมาถึงในเวลาที่เหมาะสม อาจมาในรูปแบบโอกาสใหม่ คนที่เข้ามาช่วยเหลือ หรือประตูรายได้ที่เราไม่เคยคิดถึง ดังนั้น ความอดทนไม่ใช่การเสียเวลา แต่เป็นการรอคอยด้วยความศรัทธา จนความช่วยเหลือจากพระองค์มาถึง 4. ความอดทนคืออาวุธของผู้ศรัทธาในทุกสนามชีวิต ในสงครามบาดัรและอุฮุด ท่านนบีและซอฮาบะห์ไม่ได้มีอาวุธที่มากมาย หรือทรัพยากรที่เพียบพร้อม แต่พวกเขามีสิ่งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นคือความอดทนและศรัทธา และนั่นเองที่ทำให้พวกเขาได้รับชัยชนะเหนือศัตรู อัลลอฮ์ตรัสว่า โอ้บรรดาผู้ศรัทธา จงอดทน และจงแข่งขันกันในการอดทน และจงยืนหยัดมั่นคง และจงยำเกรงอัลลอฮ์เพื่อพวกเจ้าจะได้รับชัยชนะ อาลิมรอน 3200 ดังนั้นในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่ล้มเหลว ครอบครัวที่มีปัญหา หรือหนี้สินที่ถาโถม ถ้าเรายังอดทน สู้และไม่ถอย ความอดทนจะเป็นอาวุธที่ทำให้เราผ่านทุกสนามของชีวิต 5. ผลตอบแทนของความอดทนยิ่งใหญ่ทั้งในโลกนี้และปรโลก อัลลอฮ์สัญญาว่าไม่มีความอดทนใดสูญเปล่า ทุกหยดน้ำตา ทุกการต่อสู้ภายในใจจะได้รับการตอบแทนอย่างยิ่งใหญ่ พระองค์ตรัสว่า แท้จริงบรรดาผู้ที่อดทนจะได้รับรางวัลของพวกเขาอย่างเต็มที่ โดยไม่ถูกจำกัด อัสซุมร 39:10 พี่น้องครับ ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าชีวิตมืดมน อย่าลืมว่า อัสซอบรุมมิฟตะฮุลฟารจ ความอดทนคือกุญแจไขสู่ทางออก จงอดทน จงละหมาด และจงวางใจต่ออัลลอฮ์ แล้วพระองค์จะเปิดทางที่เราไม่เคยคิด ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ และ Subscribe เพื่อสนับสนุนช่อง Hayat Zamzam เพื่อเราจะได้เผยแพร่กำลังใจและศรัทธาไปสู่หัวใจของพี่น้องทุกคน วะอัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์